นี้นะครับ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวหลอดด้านในนะครับก็จะเป็นแบบ แอลอี
มีเซนเซอร์
ดีหน้าให้แบบนี้นะครับ ทั้งหมด สี่ จุด ตรงนี้ หนึ่ง นะครับ สอง นะครับ สาม แล้วก็ สี่ นะครับ มีทั้งหมด สี่จุดไฟฟ้าแบบนี้นะครับ
ปรับไฟฟ้า
พร้อมกับตัวด้านหลังที่เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็มาต่อเนี่ยครับ
ขิงด้วยนะต่อที่
มันจะมีโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัดนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ แล้วก็โหมดลากพ่วงอย่างนี้ พร้อมกับโหมดถนนลื่นนะครับ เท่ากับมันมีทั้งหมด สวัสดีครับ อยู่กับผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคนะครับ วันนี้บอยชาโคจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาดูกับเจ้าตัว Everest นั่นเองนะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นนะ หลายท่านอยากจะดูว่ารุ่นเริ่มต้นนะครับ Everest นะครับ มีสีนี้ไหมด้านหลังเราเห็นแวบๆใช่ไหมก็คือสีส้มนั่นเองนะครับ สีนี้นะครับลูกค้าต้องเพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะอ่ะมาดูกันนะครับว่ารุ่นด้านหลังนี่คือเจ้าตัวรุ่นอะไรนะครับ ก็คือเจ้าตัว Everest สิบ นะครับ ตัวนี้ราคาขายของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองนะครับ สีส้มอิฐสีนี้ครับ Serena Orange ตัวนี้นะครับ เพิ่มอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้าครับแน่นอนนะครับกับเจ้าตัว Next Gen ทุกรุ่นนะครับก็จะเป็นไฟ C-Clamp ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ตัวนี้นะครับส่วนตัวหลอดด้านในนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับก็จะให้ความส่องสว่างมากกว่า แอล อี ดี ปกตินะครับแล้วก็ด้านในนะครับของตัวโคมตัวนี้นะครับก็จะมีไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวแล้วนะครับแล้วตัวโลโก้นะครับค่าโลโก้ตัวนี้ก็จะเป็นสีเงินอย่างนี้ตัดเพื่อความหรูหรานะครับก็มีโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่แบบนี้พร้อมกับตะแกรงที่มีช่องรูระบายความร้อนรูรับอากาศที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมกับเจ้าตัวมีเซ็นเซอร์หน้าให้แบบนี้นะครับ ทั้งหมด สี่ จุดตรงนี้ หนึ่ง นะครับ สอง นะครับ สาม แล้วก็ สี่ นะครับ มีทั้งหมด สี่ จุดนะครับ พร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับที่มีให้จากโรงงานแบบนี้นะครับ แล้วก็เจ้าตัว เอเวอเรสต์นะ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะ เราจะมีตะขอ ลากจูงให้สองข้างแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนพวกกระบะนะครับ ถ้าตัวเริ่มต้นจะมีข้างเดียวนะ แต่อันนี้เอเวอเรสต์นะครับ ตัวเริ่มต้นของเรานะครับ ตัวเทนนะ เราให้ตะขอลากจูงทั้งสองข้างแบบนี้เลยนะครับ ถัดมาที่ด้านข้างนะครับ ก็เป็นล้อแม็กขนาดขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็รัดกับยางขนาด สองห้าห้า หกห้า อาร์ สิบแปด แบบนี้นะครับ พร้อมกับตัวลายแม็กที่ตัดเป็นดำตัดบอลเงินแบบนี้นะครับ พร้อมกับดิสเบรกนะครับทั้ง สี่ ล้อด้วยนะครับ พร้อมกับครีบกระจายความร้อนที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของโลโก้นะครับที่ตัดเงินแบบนี้นะครับ มีคำว่าเทอร์โบนะ แล้วก็ในเรื่องของกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ พร้อมกับไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ ด้านบนนะครับของเจ้าตัวเทนนะครับเราจะมีตัดราวหลังคาที่เป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับก็สวยงามดีนะครับดำตัดส้มนะถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้สีส้มที่ไม่อยากได้ตัวท็อปตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless เช่นเดิมนะครับเป็น Push Start Smart Keyless เวลาเราใช้งานกุญแจอยู่ที่ตัวนะครับเราจะล็อกรถก็แค่สัมผัสตัวปุ่มตัวนี้นะเวลาเปิดเราก็แค่ล้วงแค่นั้นเองนะครับตัวชายบันไดก็ดีไซน์ใหม่นะครับก็จะมีร่องขีดที่เยอะมากขึ้นในเรื่องของการเหยียบขึ้นนะครับก็กระชับมากขึ้นแล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากขึ้นด้วยนะครับ มาเลยมาต่อที่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟเบรกนะครับอยู่ด้านบนนะครับมีคำว่า Everest แบบนี้นะครับไฟก็เป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้นะครับ สวยงามนะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายให้ด้วยพร้อมกับกล้องมองหลัง เซ็นเซอร์ท้ายก็มีทั้งหมดสี่จุดนะครับ แล้วก็กล้องมองหลังแบบนี้นะครับก็จะมีคำตัวหนังสือคำว่า Everest ที่เป็นนูนด้วยนะนูนแบบสามมิติแบบนี้ ก็สวยงามนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในฝาท้ายนะครับเจ้าตัวเริ่มต้นของเรามันจะเป็นไม่ไม่ใช่ฝาท้ายไฟฟ้านะจะเป็น manual นะครับ เปิดยกขึ้นมานะครับแล้วก็เบาะแถวสามนะครับก็จะเป็นพับมือนะมันจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับแต่พับค่อนข้างที่จะสะดวกนะจะมีตัวตะขอเราแค่งัดขึ้นแบบนี้ปล่อยเลยนะครับแต่เวลาดึงนะครับก็ใช้เชือกตัวนี้นะครับดึงขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็เป็นถึงจะเป็น manual แต่ก็พับง่ายนะก็จะไม่ได้ ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวพาไปดูต่อกันด้านในดีกว่ากับเจ้าตัว Trend นะครับ Everest Trend ที่ลูกค้าอยากได้เหมือนกันนะก็ขายดีนะครับช่วงนี้เทรนราคาไม่แรงด้วยครับอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อที่ด้านในครับ นะครับมาต่อกันที่ด้านในนะครับก็เริ่มที่แผงประตูนะครับก็เป็นหนังนะครับเป็นหนังเดินด้ายสีดำแบบนี้นะครับ กระจกก็จะเป็นกระจกแบบ auto one touch นะครับถ้ากดทีเดียวก็ลงกดทีเดียวก็ขึ้นแบบนี้นะแล้วก็ในเรื่องของมือมือเปิดตอนนี้ก็ดีไซน์เหมือนกันทุกรุ่นและเจ้าตัว Next Gen ของเรานะครับ จะเป็นบีบแบบนี้นะครับที่อยู่ด้านในซ่อนด้านในก็ safety ดีนะเด็กดึกเนี่ยเวลาจะเปิดออกจากรถเวลาเราวิ่งนี่ก็จะยากขึ้นนะนะครับ แล้วก็เบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับเป็นหนังแล้วก็มีปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับพร้อมกับตัวด้านหลังที่เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับแล้วก็มาต่อที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับก็ดีไซน์ใหม่นะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับพร้อมกับหน้าจอที่เป็นหน้าจอสีแบบดิจิตอล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้จะไม่มีเข็มผสมเลยนะก็ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูในเรื่องของพร้อมกับโหมดการขับขี่ด้วยนะเนี่ยครับ มันจะมีโหมดปกตินะครับ โหมดประหยัดนะครับสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็โหมดลากพ่วงอย่างนี้ พร้อมกับโหมดถนนลื่นนะครับเท่ากับมันมีทั้งหมดสี่โหมดนั่นเองนะครับให้มา กับเจ้าตัว Next Gen ของเราแล้วแบบนี้นะครับ ไฮไลท์นะครับก็คือในเรื่องของหน้าจอกลางนะครับ หน้าจอกลางที่มีขนาดใหญ่พร้อมกับแอปพลิเคชันของ ฟอร์ด ใหม่นะครับคือ ฟอร์ด Pass ตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อและสามารถสั่งสตาร์ทรถจากระยะไกลที่ตัวมือถือเราก็ได้นะครับ แล้วก็ถัดลงมานะครับก็จะมี Wireless Charge แบบนี้ให้ด้วยนะครับ พร้อมกับหัวเกียร์ที่เป็นแบบออโต้นะครับแล้วก็สามารถปรับ manual ได้ด้วยนะ แต่ระบวกลบเรายังอยู่ที่หัวเกียร์อยู่นะครับ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ มี traction control ให้นะครับแล้วก็จะมีตัวปิดสัญญาณการเตือนด้านหน้านะครับบางทีลูกค้าขับในเมืองเนาะแล้วมันแบบว่ามีมอเตอร์ไซค์แทรกแทรกรถติดๆเนี่ยมันจะดังนะครับเราสามารถปิดตัวนี้ได้ด้วยนะครับ อ่าลองมาดูด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังมั่งนะครับเพราะว่าเอเวอเรสต์นะมันเป็นเจ็ดที่นั่งก็พาดูด้านหลังด้วยแล้วกันอ่ะ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นเบาะหนังนะครับค่อนข้างนั่งสบายนะเดี๋ยวบอยจะนั่งให้ดูนะครับบอยสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะเจ็ดสิบเก้า แปดสิบ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะสบายนั่งไม่เมื่อยนะครับเพราะเบาะด้านหลังก็มีลักษณะเอนนิดนึงนะครับแล้วก็ตัวช่วงเบาะตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับก็นั่งไม่ไม่เมื่อยนะครับเพราะว่าตัว ฟอร์ด ของเรานะครับได้ดีไซน์ตัวนี้นะครับเบาะด้านหน้าของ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 เป็นคนนั่งด้านหน้านะมันจะเว้าไปทำให้แบบว่าเรานั่งสามารถยืดขาได้เลยนะครับบอยก็สูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แปดสิบเงี้ย ช่วงด้านบนนะครับผนังตัว legroom ตัวนี้ก็ยังเหลืออยู่นะ ก็ยังโอเคนะ อ่ะแล้วก็มาต่อกันที่ตัวปรับเราจะมีพัดลมนะครับ มีพัดลมปรับแยกแบบนี้นะครับแต่เราไม่สามารถปรับปรับอุณหภูมิได้แต่เราสามารถปรับเบาพัดลมได้จากตัวนี้นะครับ แล้วก็มีช่องต่อไฟสิบสองโวลต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูในเรื่องของตัวนี้อ่ะ จะมีที่วางแก้ว แบบนี้ สามารถวางได้สอง สอง สองใบนะ ก็โอเคอะครับเป็นรถเจ็ดที่นั่งที่สะดวกสบายอีกคันหนึ่งแล้วก็ที่น่าสนใจอีกคันหนึ่งด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวบอยให้ดูในเรื่องของการขึ้น ขึ้นเบาะแถวสามนะครับเดี๋ยวให้กล้องลองซูมเข้ามานะครับในเรื่องของการปรับเบาะขึ้นแถวสามนะครับมันจะมีอยู่สองเทคนิคนะครับก็คือถ้าเรายกตรงนี้นะครับ อ่ะมายกตรงนี้แล้วเราก็ดันขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เราสามารถเดินขึ้นด้านนี้ได้ไปที่เบาะแถวสามได้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเซตที่เดิม บางทีลูกค้าไม่อยากสอดตัวเข้าไปอยากจะเหยียบข้ามขึ้นไปเลยก็แค่เปิดตัวนี้นะครับกล้องซูมตรงนี้เลย นะตัวนี้เราก็แค่ พับตัวนี้ เราสามารถเหยียบขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นสอง step นะครับลูกค้าก็สะดวกแบบไหนก็ใช้แบบนั้นแล้วกันนะครับก็ทำได้สอง step โอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังหาตัว เอเวอเรสต์ ที่ราคาไม่แพงราคาเริ่มต้นตัวเริ่มต้นได้ option แบบนี้ระบบความปลอดภัยของทาง ฟอร์ด ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับก็ลองมาดูตัวนี้ดูนะครับสีก็มีให้เลือกเหมือนสีตัวท็อปแต่จะไม่มีสีเดียวคือสีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินจะเป็นอีกอีกตัวรุ่นหนึ่งก็คือตัวรุ่นสปอร์ตนั่นเองถ้าชอบสีนี้ก็มาจัดกันมาได้ตอนนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับผมวันนี้นะครับบอยชาโค สาขาพระประแดงนะฟอร์ดสาขาพระประแดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ